ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นิตยสารยี่ปั๊วงวดวันที่หนึ่งเมษายน ให้เลขเด่น หนึ่ง หก แปด เจ็ด เน้นหกกับแปด เลขชุดมั่นใจ หกสี่ หกแปด สี่หกแปด เลขชุดสองตัว หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกสาม หกศูนย์ แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดสอง แปดสาม เลขชุดสามตัว ศูนย์หกสี่ สองหกสี่ ห้าหกสี่ เจ็ดหกสี่ ศูนย์แปดสี่ สองแปดสี่ ห้าแปดสี่ เจ็ดแปดสี่ หนึ่งหกแปด สองหกแปด ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม เลขเด่น ศูนย์ สาม เข้าสองตัวล่าง นิตยสารเก่งจริงงวดวันที่หนึ่งเมษายน ให้เลขเด่น สี่ หก เลขชุดสองตัว สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด หกสี่ หกห้า หกเจ็ด ชุดสามตัว สี่แปดหก สี่เก้าหก ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม เลขเด่น เจ็ด เข้าหลักหน่วยบน สาม เข้าหลักหน่วยล่าง ชุดสองตัว เจ็ด หก เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน หก เจ็ด ศิลาเลขงวดวันที่หนึ่งเมษายน ให้เลขชุดสองตัวบน ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าหก สองศูนย์ สองหก สองห้า สองหนึ่ง ชุดสามตัว สามห้าหนึ่ง สามสองหนึ่ง เลขชุดสองตัวล่าง หกสอง หกแปด หกเก้า หกเจ็ด สามสอง สามเจ็ด สามเก้า สามแปด
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์